วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาและพัฒนาจักรยานการปั่นร่วมกับพลังงานแสงอาทิตย์ ผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับการใช้ในครัวเรือน และเพื่อการศึกษาเปรียบเทียบกระแสไฟฟ้าที่ได้จากการปั่นจักรยานพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองค่ะ
พลังงานนับเป็นปัญหาใหญ่ในประเทศ และนับว่าจะมีผลกระทบรุนแรงต่อการพัฒนาของประเทศไทยมากขึ้น ที่นำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า เช่น น้ำ น้ำมันก๊าซ และถ่านหินนั่นเองค่ะ นับว่าจะมีปริมาณน้อยลง และคงต้องไปในอนาคต นอกจากนี้ราคาของค่าเชื้อเพลิงดังกล่าวยังมีความผันผวนไปในแนวทางที่สูงขึ้นอีกด้วยค่ะ และทางการเมือง มีความพยายามที่จะคิดค้นแหล่งพลังงานใหม่ จึงเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในการตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานของประชาชน และปัจจัยของพื้นฐานของการผลิตในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ ผู้วิจัยได้ศึกษาปัญหาว่าในอนาคตจะมีความต้องการการใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น จนทำให้ปัญหาการขาดแคลนพลังงานด้านไฟฟ้า และในบางพื้นที่อาจจะมีกระแสไฟฟ้าไม่เพียงพอต่อความต้องการ เช่น เกาะต่างๆ หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญ ซึ่งขยายกำลังและกระแสไฟฟ้าใช้จ่ายได้ค่อนข้างสูง ไม่คุ้มค่ากับการลงทุน อีกทั้งกระทบต่อกระแสไฟฟ้า ในปัจจุบันยังก่อให้เกิดมลพิษตามมาอีกด้วยค่ะ และผลกระทบทางด้านลบนะคะ ค่าใช้จ่ายในการลงทุนของแผงโซลาร์เซลล์มีราคาสูงมากเลยทีเดียวค่ะ การเก็บพลังงานสามารถเก็บได้แค่ช่วงกลางวัน หรือถ้าหากมีแสงแดดหรือแสงอาทิตย์น้อยมาก ก็ไม่สามารถที่จะเก็บพลังงานได้อย่างเต็มที่ และไม่สามารถเอาพลังงานที่เหลือมาใช้ได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ